สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับน้าแซมออนทัวร์เช่นเคยครับ วันนี้น้าจะพามาเยี่ยมชม มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายก เขามีชื่อว่าสวนดารา อยู่ที่นครนายกครับ สวนตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ใช้เวลาขับรถมาประมาณสองชั่วโมงครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยๆและน่ามาเที่ยวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวน้าแซมจะแพนให้ดูเดี๋ยวดูข้างๆนะครับ อืม เอ๊ะมากางเต็นท์กัน เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชม ว่า เราทำกิจกรรมอะไรได้บ้างในบริเวณนี้ ตรงนี้มันอยู่ที่คลองมะเดื่อครับ คลองมะเดื่อนะครับ สวนดารา เน้นย้ำครับสวนดารา เดี๋ยวนะจะพาเที่ยวดูครับ มีสะพานอยู่กลางแม่น้ำให้ด้วยนะครับ นี่พอเราเข้าสวนมาครับ ที่นี่ก็เขาจะมีให้สองโซน โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารเปิดตอนกลางวันครับ ที่นี่เปิดทุกวันเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคลองครับ คลองน้ำที่นี่เขาทำดีมากเลยนะครับ เขาจะทำหินเป็นพักๆพักๆเป็นแอ่งแอ่งไว้สำหรับให้เด็กลงเล่นได้ หรือว่าผู้ใหญ่ลงไปแช่ก็ได้ครับ นู่นครับ ครับ แล้วก็จะมีผู้คนมาเที่ยวกางเต็นท์กัน คนไหนรักสงบสงบหรือชอบเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ อย่างนี้ได้เลยนะครับ สวยงามครับน้ำใสน่าเที่ยวมาก ส่วนด้านนี้เป็นฝั่งด้านหลังครับ ด้านหลังก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะต้องอยู่ตรงท้ายน้ำท้ายสวนนะครับ ก็จะมีนู่นชุมชนกางเต็นท์อยู่นะครับ ฝั่งขวามือ ก็มาถึงฝั่งซ้ายมือตอนนี้ก็แดดจ้าหน่อยนิดนึงครับจะเป็นช่วงเช้าๆ เดี๋ยวนะจะพาเดินชมดูครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะครับ ค่าบริการครับที่นี่ กางเต็นท์เต็นท์ละสามร้อยบาท มีห้องน้ำบริการให้ครับ ห้องน้ำสองจุดอ่าดูครับ อืม สุดกางเต็นท์ ได้เยอะครับที่นี่ ข้างหลังนี่ก็กางได้หมดเลยนะครับ
ผมจะได้บอกรถไปหาเธอ แต่มองสองแถว